ออสตินก็จะมาร่วมในงานของเราครั้งนี้ด้วยนะครับ และงานของเรานั้นจัดกันไปจนถึงจะเป็นอย่างไรพิสูจน์ได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ครับขออนุญาต
แม้ในเวลานั้นแค่คืนเดียวผมชุ่มชื้นขึ้น4เท่าตื่นมาผมเด้งสวยมีชีวิต
Translate for me. But welcome everybody, and thank you so much for making the effort.
Yeah. คุณคริส say a few words for this epic event we have right here.
ที่เรามีingredient ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ทั้ง hair care แล้วก็ skin care นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาให้ทุกค่ะก็สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เข้ามาร่วมงาน House of Hyaluron นะคะ
Leads on our screens. I'm swiping for products that work with safe ingredients you can trust. Showing up for the fight against climate change. My head is up. I'm fabulously flawed. Most of all, we're never giving up, striving to be our best selves. We're rising up because we're worth it.
L'Oréal Paris has been working diligently with all of our scientists in our laboratory.
เคลื่อนขับเคลื่อนโลกใบนี้นะคะ
And the reason that we're all here at L'Oreal, our dream, our purpose is we make the beauty that moves the world.
ต้องรีบไปคว้ามาให้ได้นะคะ เพราะว่าแทบจะหมดประเทศแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราต้องรีบแบบเร่งผลิตแล้วก็นำเข้า
The sales are unbelievable. Absolutely going crazy in Lotus and Big C.
ว้าว แม่สวยมากส่งเสียงให้แม่หน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วย Hyaluron Shot เติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน 72 ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควรจากเซรั่มทั้งหมดขวดนี้แหละ ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก
L'Oreal Paris Hyaluron Serum Micro Hyaluron เล็กกว่า 50 เท่า ซึมซาบล้ำลึกริ้วรอยดูลดเลือน 60% L'Oreal Paris Hyaluron Serum ราคาใหม่พร้อมแบบซอง
ลองเลย เพราะเราคู่ควร
อยากถามคือเป็น brand ambassador มาอย่างยาวนาน
โหน่าจะเลิกนับปี
นานเออใช่จนเลิก
ค่ะคิดถึงค่ะ ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเลยค่ะยินดีที่ได้มาค่ะ
โอ้โหดีใจที่ได้ร่วม
อยู่นานที่สุด
นานที่สุด
ของ L'Oreal Thailand
ปรบมือให้กับแม่ได้ไหมฮะ แม่ก็คือแม่
เพียงแต่เราพูดในลักษณะของหลายแบบว่าอ่ะโอเควันนี้เราอยากจะพูดถึงสา ที่มาจากธรรมชาติ
Hyaluronic acid ไฮยาลูรอนไฮยามันเหมือนกันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะก็โอ้โหจริงๆต้องบอกก่อนว่าวันนี้ดีใจมาก
ถามกันเลยครับ เพราะว่าเจอทีไรก็ยังสวยสุขภาพดีแข็งแรง ถึงแม้ว่าเป็น mother
เป็น Product ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการ launch พร้อมๆกันแบบว่าในหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยก็ดี
ถึงจะไฮยาลูรอนเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปแล้วก็ถูกทำลายไป จริงๆต้องถาม
จาก L'Oreal Paris เนี่ยแหละ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันเป็นสารอุ้มน้ำให้ความชุ่มชื้นนะคะ พอเนี่ยจะถูกทำลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็สลายไปตามธรรมชาติ
อายุเท่านี้ไม่ต้องพูดถึง
ช่วย บอกผมก็ได้ครับ จริงๆ เวลาคนรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราเริ่มมีปัญหา sense แรกเลย
อะไรคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ซึ่งจริงๆแล้วก็มีอยู่ในร่างกายเนี่ยแหละ
ใช่
แต่อาจจะค่อยๆหายไปเรื่อย
เราอะสุขภาพเริ่มไม่โอเคแล้ว ก็คือความรู้สึกแรกเลยส่วนใหญ่จะเป็นผมแห้ง จะไม่ใช่ว่าเอ้ยผม
อาชมจ๋า
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
เรื่องงานก่อน
นี่เราเริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยค่ะชม
ค่ะก็ มางานเนาะ
เออ
ค่ะ
L'Oreal Paris
ไม่ได้มีอีเวนต์แบบว่าใจกลางสถานที่แบบนี้มายาวนานแล้วอะไรเงี้ยด้วยเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยค่ะ ก็นะเป็นบรรยากาศแบบ
กับงานเปิดตัวใหม่ของ L'Oreal Paris ตัวนี้ค่ะไฮยาลูรอน
ใช่ค่ะ ก็ทั้งสองตัวเลยเนาะทั้งในส่วนของเซรั่มไฮยานะคะของ L'Oreal Paris ซึ่งขายดีอันดับหนึ่งทั่วโลกไฮยาลูรอนดียังไงคงไม่ต้องพูดถึงแล้ว ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ได้นำนวัตกรรมเนี้ยมาใส่ในผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมค่ะก็อยากให้ไปลองกันผมจะได้เด้งนุ่มฟู สวยๆเวลาสะบัดจะได้แบบเชิดๆค่ะก็นี่แหละค่ะ
แม่ใช้แล้วดียังไงบอก
ตรงนี้ก็มีflagship ให้มาเยี่ยมชมด้วยใช่ไหมพี่โจตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ก็มีโซนนี้นะคะ ก็ยังมีตรงนี้อยู่ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ มาถ่ายรูปได้ สายคอนเทนต์ก็มาทำคอนเทนต์ตรงนี้ได้ค่ะ
สำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่รักเส้นผมอะไรเงี้ยมันตอบโจทย์ขนาดไหน
ก็ชมว่าเดี๋ยวนี้ก็ ด้วย แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็แบบบางทีก็มีเรื่องของการทำลายเส้นผมเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ตามก็คือ ถ้าผมเราไม่แห้งนะคะ ก็เรายังสามารถเล่นสนุกกับผมได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นรบกวนชมฝากเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยกันละกันนะคะสำหรับ Product ตัวใหม่ที่เพิ่ง launch ได้ไม่นานนะคะในไม่ว่าจะเป็น ตัวเซรั่มไฮยาลูรอนนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะของL'Oreal Paris ตัวไฮยาลูรอนเซรั่มนี่คือขายดีอันดับหนึ่งทั่วโลก แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่เปิดตัวไปก็เรียกได้ว่าเสียงตอบรับดีมากขายดี มากๆค่ะอยากให้ลองกัน
ค่ะ
แม่กล้องลายเสือในจานสวยมาก
แม่กล้องนี้แม่หนึ่งสองสาม ชมจ๋าพี่ขอหนึ่งลูก แป๊บนึงอีก ไม่แป๊บไม่รอแล้วนะ